วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ บ้านขุมคำ ตำบลแก่งเค็ง อำเภอ กุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี ครับ กราบสวัสดีครับ พี่น้องนะครับ สำหรับบ่าวรัฐล่องโขงมื้อนี้นะครับพอๆกันคือเก่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้อ่าบ่าวรัฐนะครับได้มาเที่ยวชมนะครับ อ่า วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งเพิ่นว่า ที่มาของคำว่า ขุมคำ อยู่จุดใด เป็นอย่างใดนะครับ กับบ่าวรัฐก็จะได้พาไปชมเบิงนะครับ ซึ่ง เพิ่นว่ามีที่มาที่ไปอยู่นะครับ ในจุดนี้นะครับ ก่อนจะมีวัดขึ้นมาในจุดนี้นะครับ ครับปะไปเบิงนำกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางลงมาถึงจุด ชั้น อ่าอีกชั้นล่างของของวัดนะครับ แนวฐานตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดขุมคำ นะครับที่เห็นกันนะครับ วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นกำแพงเมืองโบราณ ครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับก็ได้โอกาสนะครับพาเที่ยวชมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นจะมีงานนมัสการ พระเจ้าใหญ่ขุมคำ ซึ่งเพิ่นจัดขึ้นทุกปีแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับ จัดขึ้นปีนี้ก็จะวางปลายปลายปลายเดือนนี่แหละครับ ตัวนี้ กำแพงเมืองโบราณนะครับเดินทางมาถึงแล้วครับ ครับ มันจะเป็นคล้ายๆรูปทรงเก่านะครับ นะครับ รูปหินโบราณนะครับ เป็นหินรูปทรงแบบนี้นะครับ ทรงแปลกๆครับ อืม จะพอขึ้นมาสินะครับ ช่วงนี้ก็จะล่มแน่นะพี่น้อง เพิ่งหยุดล่มได้สองมือก็กลับมาล่มอีกแล้วนะครับ เป็นจุดของเป็นอ่างน้ำมนต์ก่อนนะ จุดนี้นะครับ แต่จะมีน้ำอยู่น้ำก็คือ จากน้ำฝนน้ำนั่นแหละครับ จะขังอยู่ในอ่างนะครับ เป็นเหตุอย่างที่นะครับ นี่แหละ เป็นว่ากำแพงเมืองโบราณ สมัยก่อนนะครับ ลักษณะการตั้งของหินเนี่ยสีนะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นคล้ายๆอ่า เห็นเป็นกำแพงแต่เก่าพอนะครับ ที่ ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็น อีกก้อนหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ เสียงวาวธนูวาว ตรงจุดนี้คือหยังเนาะ เดี๋ยวเด้อครับ ศิวลึงโยนี ครับ อืม โอ้ย ศิวลึงโยนีตัวนี้เนาะ พี่น้อง อืม เป็นความเชื่อนะครับ นี่ครับคำว่าศิวลึงโยนี นี่เนาะ ฮะเดินขึ้นไปบางจุดนั้นอีก อากาศดีนะครับท้องฟ้ากะ มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับแต่ก็ยังมีลมอยู่แต่ก็บ่แรงเกินไปนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ถ้ำไหหินเมืองโบราณนะครับจุดนี้ เป็นรูปร่าง แปลกๆกันไปนะครับ ตรงจุดที่ยังมีน้ำขังก็ยังมีอยู่ ถ้ำวัง พญา ถ้ำวังพญา ครับ มันจะมี เขียนบอกว่าทางลงถ้ำวังพญานะครับ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นถ้ำเข้าไปนะครับ อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอ้ นี่ครับ ข้างในจะเป็นถ้ำนะครับ ถ้ำ ยาวเข้าไปเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับถอดยาวเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้จุดนี้ อ่า ฮะกลับขึ้นก่อนพี่น้อง ชุดนี้จะพา เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ มาเบิ่งจุด สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับเป็นหลัง อ่ายังเป็นหลังคาเก่าอยู่ครับเพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับ ขุมคำ ครับที่มาของคำว่าบ้านขุมคำ หรือว่า วัดพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ ก็จะมี นะครับตรงจุดนี้นะ สำคัญมากนะครับ นี่นะครับ จะเป็นปากแอ่งนะครับปากแอ่ง แต่จะเป็นหลุมลงไปข้างในนะครับจะเป็นหลุม กว้างนะครับ ถ้ายืนเบิ่งสินะครับคือกันกับเป็นโอ่งนะครับโอ่งใหญ่นะครับโอ่งน้ำนะครับ นี่สินะครับ รูปร่างคือกันเลยนะครับ ที่ประเทศตะแกรงเล็กไว้นี่นะครับก็ป้องกัน เอ่อเฮามาเดินผัดตกนะครับเพราะว่ามันลึกนะครับ จะเป็นหลุมลึกนะครับตรงจุดนี้ ครับ อยู่ข้างในนะครับ นี่แหละครับคำว่าขุมคำ ก็จะมาจากจุดนี้แหละครับเป็นขุมขนาดใหญ่ นะครับ นี่เราจะให้เบิ่งข้างล่างนะครับ โอ้สุดยอดนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ความมหัศจรรย์นะครับของธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นมานะครับตรงจุดนี้นะครับ อืมจะเป็นแอ่งขุมคำเพิ่นว่า ครับ อยู่ในพื้นที่ของวัด วัดขุมคำนะครับตรงจุดนี้นะครับ อ่าอยู่บ้าน บ้านขุมคำตำบลแกงเค็ง อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ จุดนี้ อ่าก็จะมีรูปปั้นนะครับตรงจุดนั้นเพิ่นนั่งอยู่ครับเพิ่นจะชี้มานี่ละ เฮาก็ได้ย่างมาเบิ่งตรงจุดนี้ก็คือ อ่า จะได้เห็นว่า วัดขุมคำ คือตัวใด จุดสำคัญที่มาเล่าเรื่อง ที่มาของคำว่า วัดขุมคำ ก็อาจจะมาจากจุดนี้แหละครับ มีขุมขนาดใหญ่นะครับ ในความเชื่อแต่ก่อนมันก็จะว่าเป็นขุมคำที่เป็นคำท่องคำอยู่ที่หนีบอนะครับ นี่ครับ ครับ ฮะเพิ่นชี้ไปตรงจุดนั้นแหละครับพี่น้อง ฮะ ครับ บริเวณวัดเพิ่นกว้างนะครับบริเวณกว้างมากเลยนะครับ เพิ่นก็จะมีงานขึ้นมา จัดงานมานี่ก็ มีเขาเรียกว่างานประจำปีนะครับงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับ จุดนี้นะครับ อ่า นี่ครับองค์พระนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ อนุรักษ์ไว้เบิดต้นไม้นะครับ คงเป็นความธรรมชาตินะครับ ต้นไม้นี่คือต้นไม้ป่านะครับบ่แม่นว่า อ่าเพิ่นเอามาปลูกนะครับต้นไม้ที่ อ่า เป็นต้นไม้ไม้เต็งไม้ลั่งนะครับ ครับไม้ป่า นะครับ อ่ะ ครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับ อ่าเดินชม บรรยากาศรอบวัดเพิ่นนะครับ ในส่วนที่ อ่าธรรมชาติรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ข้างล่างต้นไม้ข้างบนนะครับ มีต้นไม้ร่มเงา แต่ว่าข้างล่างนะครับเพิ่น อ่าปัดกวาดได้ สะอาดดีแปลนดีนะครับเศษใบไม้บ่มีเลยนะครับ ครับ นี่แหละครับ สำหรับงานเพิ่นจะเริ่ม จัดงานนะครับก็คือเริ่มวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์หกแปดนะครับ อ่าที่เห็นนี่นะครับ งานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะครับนี่แหละ ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ หรือ ท่านใดที่อยากเดินทางมาก็มาง่ายๆนะครับอยู่ถนน สายหลักนะครับ เขมราช อุบลตการนะครับ เส้นนี้นะครับ กติดถนนใหญ่เลยนะครับสี่เลนเดินทางสะดวกสบายนะครับตรงจุดนี้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ อยู่วัดขุมคำนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับกับบ่าวรัฐล่องโขงนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ